สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับมาพูดกันถึงเรื่องของหัวข้ออนุกรมนะครับเป็น เนื้อหาสั้นๆนะครับที่แนะนำให้นักเรียนได้รู้จักกับ ความหมายของอนุกรมนะครับว่าอนุกรมคืออะไร จริงๆแล้วเนื้อหานี้เป็นเนื้อหา เก่านะครับที่เรียนมาแล้วในระดับ ชั้นม.5 นะครับรายวิชาพื้นฐานนะครับ โดยหลักการครับ ถ้า a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆครับจนถึง an นะครับเป็นลำดับจำกัดที่มีทั้งหมด n พจน์ จะเรียกการเขียนแสดงการบวกของพจน์ทุกพจน์ของลำดับที่อยู่ในรูป a1 บวกด้วย a2 บวกด้วย a3 บวกไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งสุดท้ายบวกด้วย an ซึ่งจะเรียกรูปแบบตัวนี้นะครับรูปแบบการเขียนแบบนี้ว่าอนุกรมจำกัดนะครับ โดยสิ่งที่เราต้องรู้ในเรื่องของอนุกรมนะครับเกี่ยวกับสัญลักษณ์ก็คือถ้าเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะ a1 ตัวนี้ถ้าเรา จำได้นะครับในเรื่องของลำดับเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นพจน์ที่1ของลำดับนะครับแต่พอมันมาอยู่ในอนุกรมนะครับ a1 ตัวนี้ก็จะถูกเรียกว่าเป็นพจน์ที่1ของอนุกรมนะครับถ้าเป็น a2 ครับ a2 ก็จะเรียกว่าเป็นพจน์ที่2ของอนุกรม a3 ก็จะเรียกว่าเป็นพจน์ที่3ของอนุกรมนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับและตัว an ตัวนี้นะครับก็จะถูกเรียกว่าเป็นพจน์ที่ n ของอนุกรมนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับโดยลักษณะของอนุกรมเนี่ยมันก็จะเกิดมาจากลำดับนะครับเพียงแค่เอาพจน์ทุกพจน์ที่อยู่ในลำดับนั้นมาบวกกันนะครับจากลำดับมันก็จะกลายเป็น อนุกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในเบื้องต้นเราจะพูดกันถึงในส่วนของ อนุกรมจำกัดนะครับก็บวกกันถึง พจน์สุดท้ายมีพจน์สุดท้ายที่ให้บวกนะครับ มาดูตัวอย่างของอนุกรมจำกัดนะครับยกตัวอย่างเช่น อนุกรมในชุดนี้นะครับ1บวกด้วยเศษ1ส่วน2บวกด้วยเศษ1ส่วน4บวกด้วยเศษ1ส่วน5บวกด้วยเศษ1ส่วน6ตามนี้มีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 5 พจน์นะครับอนุกรมตรงนี้มันจะเป็นอนุกรมจำกัดซึ่งได้จากลำดับ1เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน4เศษ1ส่วน5เศษ1ส่วน6ตามนี้นะครับจากลำดับ นะครับ5พจน์5พจน์เนาะนะครับจากลำดับ5พจน์ตัวนี้ถ้าเอา มาเขียนในรูปการบวกมันก็จะกลายเป็นอนุกรมนั่นเองนะครับ ต่อไป ตัวอย่างที่2ครับอนุกรมชุดที่2 2บวกด้วย4บวกด้วย6บวกไปเรื่อยๆจนกระทั่งพจน์สุดท้ายคือบวกด้วย 2n ซึ่งคือพจน์ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะก็เขียนอยู่ในรูปแบบนี้อนุกรมตัวนี้จะถือว่าเป็นอนุกรมจำกัดเช่นกันนะครับเพราะมันบวกกันถึงลำดับสุดท้ายนะครับถึงพจน์สุดท้ายซึ่งเป็นอนุกรมที่ได้มาจากลำดับ2 4 6ไปเรื่อยๆจนถึง 2n นะครับก็คือถ้าเอาลำดับชุดนี้มาเขียนอยู่ในรูปการบวก มันก็จะได้รูปแบบนี้ซึ่งรูปแบบนี้แหละเราเรียกว่าเป็นอนุกรมนะครับ ต่อไปครับอนุกรมชุดที่3ครับเศษ1ส่วน3บวกด้วยเศษ1ส่วน9บวกด้วยเศษ1ส่วน27บวกไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งสุดท้ายบวกด้วยเศษ1ส่วน3ยกกำลัง n นะครับ อนุกรมชุดนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นอนุกรมจำกัดนะครับที่ได้มาจากลำดับ เศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน9เศษ1ส่วน27ไปเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็ พจน์สุดท้ายก็คือเศษ1ส่วน3ยกกำลัง n นะครับเพียงแค่เอารูปของลำดับนะครับพจน์ทุกพจน์ที่อยู่ในลำดับมาเขียนอยู่ในรูปการบวกก็จะกลายเป็นอนุกรมเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่านะครับอนุกรมก็เกิดจากลำดับนี่แหละเอาลำดับมาบวกกันนะครับย้ำแล้วนะครับก็เรามาดูความรู้เพิ่มเติมนะครับที่นอกเหนือจากความรู้ที่ได้ว่าไปนะครับให้ Sn แทนผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมนะครับเราก็จะได้ว่า S1 นะครับตีความหมายเทียบเคียงกันเลยนะครับจาก Sn แทนผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเพราะฉะนั้น S1 ก็จะแทนผลบวก1พจน์แรกของอนุกรมนะครับซึ่งถ้า1พจน์แรกของอนุกรมก็คือเฉพาะ พจน์ที่เท่าไหร่ครับก็คือเฉพาะพจน์ที่1นั่นแหละนะเพราะฉะนั้น S1 ก็จะมีค่าเท่ากับ A1 นะ ต่อไปถ้าเป็น S2 ก็จะแทนผลบวก2พจน์แรกของอนุกรมนะครับผลบวก2พจน์แรกก็คืออะไรครับก็คือเอาพจน์ที่1กับพจน์ที่2มาบวกกันนะครับเพราะฉะนั้น S2 ก็จะเท่ากับ A1 บวกด้วย A2 ต่อไปครับ S3 เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ซึ่งจะแทนผลบวก3พจน์แรกของอนุกรมนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็น3พจน์แรก3พจน์แรกก็คือพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3นะครับก็จะได้ว่า S3 มีค่าเท่ากับ A1 บวกด้วย A2 บวกด้วย A3 ตามนี้นะครับ ต่อไป S4 ก็จะแทนผลบวก4พจน์แรกของอนุกรมนะครับ4พจน์แรกถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็มี A1 A2 A3 A4 นะครับ4พจน์แรกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า S4 ในเมื่อมันเป็นผลบวก4พจน์แรกก็จะเท่ากับ A1 บวกด้วย A2 บวกด้วย A3 บวกด้วย A4 นี่แหละเอา4พจน์แรกมาบวกกันนะครับในทำนองเดียวกันถ้าเป็น S5 S6 ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแล้วถ้าเป็น Sn นะครับก็ตรงตามบรรทัดแรกตรงนี้เลยนะ Sn ก็คือผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเราก็จะได้ว่ารูปของ Sn เนี่ยนะครับถ้าเขียนอยู่ในรูปการบวกมันก็จะเกิดจาก การเอา a1 บวกด้วย a2 บวกด้วย a3 นะครับบวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้ายก็คือ พจน์ที่ n นะเพราะเป็นผลบวก n พจน์แรกนะครับ ถึงตรงนี้นะครับเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับอนุกรมนะครับก็ หมดแล้วเนาะนะครับก็โดยสรุปก็คืออนุกรมมันจะเกิดจากลำดับนะครับเอาพจน์ทุกพจน์ในลำดับมาบวกกันนะครับแล้ว รูปการบวกที่ได้มันก็จะคืออนุกรมนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมี สัญลักษณ์เพิ่มเติมนะก็คือตัว s นะครับ s ห้อย1ห้อย2ห้อย3เนี่ยสัญลักษณ์ของ s ก็คือแทนผลบวกนะครับผลบวกจะกี่พจน์แรกล่ะก็แล้วแต่ว่ามันห้อยด้วยอะไรถ้าห้อย1ก็ผลบวก1พจน์แรกห้อย2ก็บวก2พจน์แรกห้อย3ก็บวก3พจน์แรกอะไรแบบนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับไม่มีเนื้อหาอะไรมากถือว่าเป็นการทบทวนนะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ